และที่จังหวัดsongkhlaบางนะครับ ซึ่งชาวอำเภอหาดใหญ่เองก็พอใจในแนวทางการรักษาโควิด สิบเก้า แบบเจอจ่ายแจกจบกลุ่มสีเขียวนะครับทำให้ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาได้อย่างรวดเร็ว ขณะที่เทศบาลนครหาดใหญ่เองก็มีการปรับแผนการจ่ายยา สามารถรับได้ที่ศูนย์อนามัยใกล้บ้านครับ หลังเทศบาลนครหาดใหญ่ใช้มาตรการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในรูปแบบเจอจ่ายแจกจบก็คือเมื่อตรวจ เอ ที เค ตามจุดตรวจห้าเชื้อเชิงรุกหรือว่าตรวจด้วยตัวเองแล้วนะครับ มีผลเป็นบวกก็สามารถเข้าสู่ระบบการรักษาและก็นำกล่องยากลับไปรักษาที่บ้าน ซึ่งปรากฏว่าพี่น้องประชาชนในอำเภอหาดใหญ่ต่างก็พอใจ เพราะว่ามองว่านะครับการรักษารูปแบบดังกล่าวเนี่ยช่วยให้ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาได้อย่างรวดเร็วลดระยะเวลาในการประสานรอเตียงว่างที่ศูนย์ ซี ไอ และก็โรงพยาบาลสนามได้เป็นอย่างดี นางสาวสุนิสาแก้วสุขแสงซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนนะครับ ที่เข้ารับการตรวจหาเชื้อที่โรงเรียนเทศบาลสีวัดคลองเรียนอำเภอหาดใหญ่ก็บอกว่า แม้ว่าจะเคยเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วก็รักษาตัวจนหายดีแล้ว ก็ยังต้องตรวจหาเชื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มองว่ามาตรการเจอจ่ายแจกจบเป็นแนวทางการรักษาที่จะทำให้ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาได้เร็วกว่ารูปแบบอื่นครับ
ให้มาตรวจแบบนี้ค่ะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเราจะมีเชื้ออยู่ไหมอะค่ะ พอดีก่อนหน้านี้อะค่ะ หนูเคยเป็นมาแล้วค่ะ แล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านกินยาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับมาตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าให้มั่นใจอะค่ะว่าเป็นไหมเป็นอยู่ไหมอะค่ะ กลับมาตรวจให้แน่ใจอีกทีหนึ่งอะค่ะว่าผลผลของเราเป็นลบอะค่ะ โครงการนี้ก็จะมีผลดีกับทางการแพทย์ด้วยอะค่ะ เพราะว่าจะไม่สร้างภาระให้แพทย์ด้วยค่ะ แล้วก็ดีกับพวกเราด้วยค่ะ
อืม
นางสาวรุจิยาสุขมีผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครหาดใหญ่ก็บอกนะคะว่าขณะนี้เทศบาลยังคงเดินหน้าตรวจหาเชื้อเชิงรุกให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงอย่างต่อเนื่องค่ะพร้อมปรับแนวทางการแจกชุดยาให้กับผู้ป่วยโดยหลังจากที่ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบแล้วสามารถให้ญาติเนี่ยไปรับกล่องยาที่ศูนย์อนามัยใกล้บ้านแทนการมารับกล่องยาที่เทศบาลได้เลยนะคะซึ่งก็จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางขณะเดียวกันก็ยังทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมียารวมถึงเวชภัณฑ์ในการรักษาสำหรับการรักษาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
การที่เจอแจก จบเจอจ่ายจบนะคะ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราทำเชิงรุกในพื้นที่นะคะ เมื่อไหร่ที่เราเจอคนไข้ที่เป็นบวกในชุมชนเนี่ยไปตรวจเจอแล้วแล้วเป็นบวกเลย ก็จะมีการสอบถามข้อมูลแล้วก็ลงข้อมูลให้ในระบบนะคะ แล้วก็จ่ายยาให้กับคนไข้จ่ายอุปกรณ์ทั้งหมดให้ อันนี้ก็เป็นเพิ่มความสะดวกให้กับคนไข้ก็คือเจอเจอจ่ายจบให้ในในกรณีเดียวไม่ต้องรอ อยู่นะคะ หรือว่าคนไข้ถ้าไม่สะดวกก็จะมีจะมีเจ้าหน้าที่ที่จะไปแจกยาแจกอะไรให้ถึงบ้านค่ะ คือคนไข้จะได้รับบริการเร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นผลดีมาก การได้รับบริการเร็วทุกอย่างนะคะ ก็จะทำให้เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดได้จากคนนึงไปสู่อีกคนนึงได้ค่ะ แทนที่ว่าสมมติว่าคนไข้ยังไม่ได้รับยา ไม่ได้รับการดูแล ไม่ได้รับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ก็ เขาก็ยังสามารถที่จะแพร่ระบาดไป ได้มากขึ้นค่ะ